เลขาธิการอย.นะครับได้ร่วมกันกับสสจ.จังหวัดภูเก็ต กองบังคับการปคม.เป็นยาแก้ไอ ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับอนุญาตอย.ของจริงนะครับแต่ว่า ในส่วนของผู้ที่กระทำความผิดได้ ลอกเลียนแบบและทำขึ้นมาปลอมทั้ง
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทิ้งใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นรางเลื่อน
อ๋อรางเลื่อนที่เอาขวด
บรรจุ
แล้วก็เลื่อนไป
แล้วก็มี ฉลากไป
แล้วว่ามันเหมือนไม่เหมือนยังไง
ก็คือขวดมาดู คือที่เราเจอนะครับ ก็คือคำว่าแก้ไอเนี่ยเขายังพิมพ์ผิดเลยครับ เขาแก้ไอครับเขาไม่มีไม้โท
อืม
ครับผม ก็ตอนที่เราได้ของมาก็ไม่มีน้ำอยู่ข้างในเราก็เลยมานั่งอ่านดูตัวอักษรจริง ๆ ตัวเล็กๆก็มีพิมพ์ผิดหลายที่นะครับ แต่ว่าตรงแก้ไอตรงนี้มันจะชัดเจนที่สุดครับ ก็สามารถเห็นได้ชัด แต่ว่า
เลขใบอนุญาตอย.ก็เป็นเลขเดียวกันเลขเดียวกัน
ปลอมหมดเลยครับ ใช่ครับ
ลักษณะการพิมพ์ตำแหน่งของเลขทะเบียนหรือวันเดือนปีที่หมดอายุก็เหมือนกับของจริงเลย
ก็เหมือนกันครับ เพราะว่าของจริงที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปจากที่ร้านค้าที่ได้รับการรับรองอยู่แล้วนะครับเขาก็สามารถไปซื้อของจริงมา แล้วก็อาจจะใช้วิธีการสแกนตัวฉลากเนี่ย เอารูปมาแล้วก็ตัวอักษรอาจจะสแกนได้ไม่ชัด แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ โดยพิมพ์ถูกๆผิดๆเนี่ยครับ ครับผม
จะพิมพ์ต่อไป
แล้วที่ทำสัญลักษณ์นี่คืออะไร
ตรงนี้คือที่เราบอกว่าเขาสแกนมาเพราะว่าสีมันจะเข้มขึ้นตลอดทั้งแนวตรงนี้ครับเราก็พยายามจะดูตรงทั้งตัวผลไม้ด้วยกับก้านผลไม้ มันก็เลยสีจะไม่ตรงกับตัวจริงที่เราใช้ลงพิมพ์ของเราอะครับ
ยอดจำหน่ายตกลงไปเยอะไหมครับ
ของผมนะครับ ยอดที่ผลิตก็ไม่ได้ตกลงครับ เพราะว่าเราผลิตอยู่แค่maximum ตามที่เราแจ้งอย.อยู่แล้วครับผม ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นผู้ไม่หวังดีที่เขาอาจจะไม่สามารถซื้อได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราขายก็ขายผ่านบัญชี แล้วก็มีรายงานทั้งหมด เราก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นผู้ซื้อที่ไม่ต้องการจะลงบันทึกบัญชีกับทางอย.ก็เลยไปหาทางเลือกพวกนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
มันล็อกเพดานอยู่ของผู้ผลิตที่ถูกต้องค่ะอันนี้ก็คือเอา off record ค่ะ
ครับ
เจอครั้งแรกนะฮะที่โดนปลอม
จริงๆแล้ว อันนี้เป็นการเจอที่ตัวผู้ผลิตครับ แต่ว่าตัวของปลอมเนี่ยก็ทางบริษัทก็ เจอมาประมาณ 2 เดือนที่เราได้ทราบนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ตัวการ แล้วก็เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าทำมา 8 เดือนแล้ว ตอนเดือนแรก ๆ เราก็เข้าใจว่าเรายังไม่เห็นเหมือนกันครับ แล้วก็มีลักษณะที่ยังเป็นแบบเดียวกันกับที่เราเจอเมื่อ 2 เดือนก่อนครับผม ครับแล้วก็เป็นห่วงว่าผู้บริโภค เอาไปเนี่ยเขาถ้าเขาซื้อจากร้านขายยาเขาจะไม่รู้แน่นอนเลยครับ ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม ครับผม
ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันเป็นอยู่ข้างใน
ผู้การเชิญด้วย ฐานะเป็นท่านนี้แหละครับท่านรองเลขาท่านรอง
มันยัง
ไม่จ้า
ต้องรอผล การไป ตรวจพิสูจน์
เอ๊ะถามนิดนึงเจ้าของนี่จดเครื่องหมายการค้าไว้ไหมคะ
จดไว้ครับ มีจดคำว่าไดเพนนิลไว้ครับ แล้วก็เขาใช้ชื่อบริษัทเราตรงๆ ก็สามารถไปที่ กรมพัฒนาธุรกิจได้อีกที
เหมือนไหมฮะขวดแพ็กเกจเขาเหมือนไหมฮะ
เหมือนมากครับ เหมือนจนตกใจเลยครับ
ดูไม่ออกแยกไม่ออกเลย
ตอนแรกที่บริษัทเห็นน่ะ ก็ผมต้องเรียกทีมที่จับที่ผลิตยาครับ มานั่งล้อมวงกันเพื่อหาเลยครับว่ามันตรงไหน เราก็เลยไปเจอว่า ผิดตรงที่เขาสะกดผิด เพราะว่าถ้าดูจากรูปเผินๆเนี่ย เราเองเราก็ยังมองยาก แต่ว่าพอมองแล้วก็เห็นครับว่าต่าง แต่ถ้าเป็นคนทั่วไป เราก็คาดว่าเขาคงจะสังเกตได้ยากมากครับ
ผสมได้แต่ไม่ได้ผลนะ
ไม่ครับประเด็นของกระทรวงสาธารณสุขที่เรากำลังมีนโยบายชัดเจนก็คือว่าเรากำลังคุ้มครองผู้บริโภคทุกส่วน แล้วก็ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ผ่านกฎหมายที่เราดูแลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอย.สบสเหมือนที่เราไป ร่วมกับทางปคบที่เราไปจับหมอเกาหลี นะครับหมอไอ้ chiropractic ทั้งหมดนี้เราจะ มาเข้มข้นเรื่องของ การคุ้มครองนะครับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าขณะนี้ในตลาดหรือใน การ ใช้ของผู้บริโภคเนี่ยขาดการกลั่นกรองที่ดี แล้วก็มีมากอยู่ในระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางโซเชียลมีเดียหรือทางทีวีรีวิวขายของ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องมากลั่นกรองเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึง ทั้งตัวยาทั้งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้มากที่สุด ส่วนเรื่องการเป็นอันตรายก็แล้วแต่นะครับว่าอย่างเช่น จะเป็นอันตรายหรือไม่ แต่ว่าจะต้องเป็นของแท้ที่ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะหน่วยงานแต่ละหน่วยแต่ส่วนเนี่ยจะมีการคัดกรอง มีการตรวจสอบทั้งคุณภาพทั้งเรื่องของความเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนด้วยอันนี้เราเป็นเรื่องเราจะต้องเดินหน้าคุ้มครองผู้บริโภคครับเรากำลังจะร่วมมือกันนะครับ ตอนนี้เราก็ร่วมมือคือเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับอย.จะต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะ การได้ข้อมูลมากสุดก็คือฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกับการอาจจะมี call center ในการที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์ อันนี้จะเป็นการรวบรวมข้อมูลได้ดี แล้วก็กลั่นกรองนำไปสู่การจับกุมเอาจริงเอาจังอย่างเต็มที่
อย.ก็
อย.ก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ1556ค่ะ
56
สายด่วนเหมือนกันฮะ1135
ใครคนโทรเดี๋ยวกูดูในเบอร์โทรศัพท์ ใครโทรไป ว่าตกใจครับมาหลายคนแล้วใครคนโทรไปหรือว่าเราโทรมา โทรไปหาใคร พี่ว่าไง ว่าไง เออแล้วเป็นไงแล้วพี่ว่าไม่ต้องเปิด เพราะลูกพี่ก็อยู่กับตำรวจที่นู่นนะ น้ำเชื่อมกลูโคส โทษไหนเนี่ย
ขวดเปล่า ข้างใน
มาขวดแก้วอยู่นอก อยู่นอก ไข่
เนี่ยอยู่เนี่ย
น้ำยังอยู่เลยเนี่ย ดูถ่ายเห็นคน เอาละ ให้เขาทำให้ดูนี่ทำไง
อ่ะใครเป็นคนกรอกใครเป็นคนทำ
มีลูกมีเมียเว้ยเจ้าของไม่ช่วยมึงกูบอกแค่นี้
ปั๊มตา ก็ไหลมาแล้วก็ไปปั๊มตาแล้วก็มา ไหลนี้
ที่นี่เป็น
แล้วพี่มีตัวใบสีไหมหรือว่าพี่จำเอาว่าอะไรยังไง งั้นพี่ลองผสมให้หนูดูหน่อยได้ไหม อันนี้ B280 คืออะไร อะไรดีนี่ย่อมาจากอะไร ดีน้ำตาล S
ดีมันขึ้นนู้นแล้ว
โซเดียมไคลเนตอันนั้นโซเดียม ดีอะไร
จะไปออกกุ้งได้เตะลูกจะตำแหน่งว่างเลย
อันนี้คืออะไรคะ
บันทึกก็เจอผิดอ่ะ
ใส่อะไรบ้างเท่าไหร่ เดเอากระดาษ A4 มาให้พี่เขาจด ว่า
เอายกไปทั้งถังนั่นแหละ ไงต่อ
โลก cover นะดูนะถ่ายวิดีโอตอนทำวิดีโอ
โจข้างในใช่ไหม
หนุ่มมาทำให้ดูป่ะไอ้เหี้ยเองไม่ใช่ตัวการ เขาให้เองทำอะไรเองก็ทำให้ดูไปเลย
เปิดเครื่อง อันนี้ ที่บรรจุมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเครื่องบรรจุอ่ะเนี่ย
มันจะออกแบบนี้เลยครับ
ไม่ออกแบบนี้แล้วก่อนก็จะเป็นน้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ในถัง
อยู่ในถังลองเปิด
ต้องเปิดปั๊มลมก่อน
เปิดปั๊มลมก่อนเปิดปั๊มลมก่อนนะ
อยู่เนี่ยเปิดให้
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย เอาใส่ขวดเลย น้ำยาเวลาหมดแล้วมันจะ คืออะไรนะ ดูมาอ๋อดูในห้องนะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวได้
อันนี้ทำอะไรบ้าง